นี่เลยผัดมะเขือ ราดด้วยซอสอะไรนะ ว่าเลยกะ
Tartare.
ตาต้าวะซัน
Smaken.
เพิ่มความ smart เอาตาต้าใส่ไปด้วยวันนั้น ตาต้ากินกับขนมปัง
Zo,
สวัสดีครับโอ้ยมีการสวัสดีด้วย
Het is warm.
ร้อนยา ไม่ร้อนจะอร่อยไหม เย็นก็ไม่อร่อยสิครับ ฝรั่งน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝรั่งน้อยอิ่มแล้วนะคะกับยาดา เด็กไปแล้วโอ้ยเก็บตามแก้วเต็มโต๊ะ เลี้ยงหลานทั้งวันวันนี้ ร้อน1 นาทีได้3 คำปะได้2 คำ โอ้ยแซ่บบ่
Mhm.
เผ็ดไหม
My
ไม่เผ็ดร้อน
No, no.
มาม่าใส่พริก7 เม็ด7 เม็ด
My bed. Long.
ป้าป้ารู้จักไหม7 เม็ด มูเฟ่7 เม็ด7
เก็บ
7
Nee, hoeveel niet mooi?
นิดน้อย7 is 7 stukje chili
My bed.
ไม่เผ็ด ป้าป้ากินเผ็ดได้ครับป้าป้า แต่มันร้อน จานจัมโบ้ตักให้ครั้งเดียว เกือบหมดกระทะนะคะพี่น้องค่ะ เย็นก็ไม่อร่อย อุ่นร้อนก็เป่าเป่าอยู่นั่นเนี่ย คักหลายดอก
Mhm.
อาลิสมากะเล็กฝรั่ง
Thank you.